โมเกเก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 
พอแล้ว
เอาละครับเรากลับมาอยู่อีกครั้งแล้วกับภูมิออสเตรเลียนะครับมาเล่นเกม Mogeko ใน part สี่ต่อเลยนะครับ ไอ้ที่พูดโมเกเกก็เห็นมันชอบพูดกันไม่ใช่เหรอไอ้ตัวเหลืองพวกเนี้ย
เดี๋ยวเราเซฟไป
เอ้ยแต่บางตัวมันสีเขียวสีขาวก็มีวะ สีแดงก็มีแม่งหลายสี
นอนแล้วนะ
จะไปนอนจะไปนอนเลย จะเข้าไปใต้เตียงไหมเข้าไปแล้ว
เข้าไปทำไม
แล้วเจออย่างแรกคือเราเจอกางเกงในทองคำนะครับ เอาเฮ้ยมีทางลับอีก
จุดจุดจุด
อ่านี่ก็จุดจุด
จุดจุดจุด
จุดจุดจุดจะพูดคำอื่นไหมเฮ้ยอะไรฮะ โอเคครับแล้วเราก็ อะไรเฮ้ยไอ้เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะจบว่าเกมนี้น่าเบื่อจัง
เอาแล้วเล่นทำไมอ่ะเล่นทำไมอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยนอกจากมุกิเกมุกิเกมุกิเก
เอาทำไมอ่ะไม่พอใจเหรอ
เอ๊ะเรามาชั้นอะไรก็ไม่รู้อะ
ไม่พอใจเหรอไม่พอใจเหรอ
The
อะไรอะไร เดวิล
The Very Hungry Hungry
ฮังกรีเหรอ อ๋อ
The Very Hungry Boom
เอาดินแดนโมเกโกหิว
เอ้ามึงมาย้อน
ทำไมอ่ะ
ไม่ฟังแล้วไม่
ทำไมอะไร
ไปเร็วๆออกไปเลย
เอเห็นมีคนอ๋อใช่ใช่ที่แบบตอนใน part หนึ่งที่แบบนั่งรถไฟกลับมาสงสัยจะนั่งรถไฟกลับไปหาพี่ชายที่บ้านแน่เนื่องจากโอ้โหไปเรียนที่ต่างจังหวัดมานานหลายปีไม่ได้เจอหน้ากันเราจะมาเอาอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเดินมาก็เจอประตูเลยบ่าบู
warp มันนี่วะงงเลย สงสัยมีประตู warp เปิดไม่ได้เพราะมันทางเมื่อกี้แหละ
เหี้ย
แต่ห้องนี้เปิดได้
แบบ คนเนี่ย วิสุทธ์อย่าเข้าไปเลยคุณหนูอย่าเข้าไปเลยนะมันทางที่นั่น
คุณผู้หญิงจะเข้าไปเลยพูดอย่างนี้
เฮ้ยไหนวะ
อุ้ยมีทุ่งหญ้า
โอ้ โอ้โรงพยาบาล
อ๋อโรงพยาบาล
ไงอ้าวร้องไห้ทำไมล่ะหนู เพื่อนของผมตายไปแล้ว
เพื่อนน้องเพื่อนน้องกันตายแล้วอ๋อ
โอ้สมน้ำหนัก
มารับยาใช่ไหม
ไม่ได้มารับหรอก อะไร เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรยังไม่เอาไม่ได้กินเลย
ดิ้วอะไรมาดิ้วอะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ไงอะไร Great Garden เรื่องนี้แหละ Great Garden นี่แหละเออ เนี่ย Great Garden
เอ่อ
นี่แหละ
ถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่รู้นะครับว่า Great Garden มันคือเกมอะไรช่วยส่งมาบอกหน่อยแล้วกันนะครับไม่ค่อยรู้
เราไม่เคยเล่นเลยเคยจะดูคลิป
มันเป็นเกมเกี่ยวกับแนวอะไรสยองสิบแปดบวกหรือว่ากวนตีนแค่นั้น รู้เปล่าเมื่อเมื่อเมื่อครั้งก่อนอะ ไอ้ปั่น ดี เอช เอส ชวนเล่น Minecraft หนึ่งสองเพิ่งรู้ว่าแบบมี multiplayer เกิดขึ้นหรือเปล่าวะแบบมันเพิ่งมาหรือเปล่าหรือไม่ก็มานานแล้ว
แล้ว
แม่งมีการมีการแถมของฟรีแม่งไม่น่าไปสร้างบ้านกลางทะเลเลยกูรู้เป็นน่าไปสร้างกลางทะเลทรายช่างหัวแม่ง
แม่ของเราอันใหม่ก็คือสิบหก
เออ โอ้ที่นี่ก็เจริญนี่มันกันมามีลีฟด้วย มันก็เจริญทั้งละเว้ย
แล้วเข้าไปเราจะไปชั้นสองกัน
ไปชั้นสอง วีบ ถึงชั้นสองแล้วกรุณารัดเข็มขัดทุย ป่วยเพียบเลย
เฮ้ยหมูแฮมเฮ้ยมึงกินใช่ไหมโอเคกูขอ
ไอ้หมูแฮม โอ้ไปขโมยของคนป่วยกินนิสัยเสีย
ไม่เป็นไรเลยนะยังไงมันก็ไม่กินอยู่ดีนะ
เอาเว้ยเดี๋ยวขึ้นนอนเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกับมันดิไปคุยกับมันดิ
น่าสงสารจังเลยไม่เป็นไรนะ
อ่ะจุดจุดเอาอ๋อมันนอนอยู่
พูดกับมึงไม่คิดจะพูดดีๆกับกูเลยนะ
จุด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 มันก็นอนอ่ะ คุณครับคุณเอ่อคุณเอ่อคุณป่วยเป็นอะไรครับเออผมป่วยเป็นอีโบลาครับอ๋อครับ
จะไม่มาเว้ย
เฮ้ยที่เตียงมีบางอย่าง
ไปนอน
นอนแล้วได้อะไรวะ
เออนอนได้เว้ย นอนแล้วก็
นอนแล้วตายเหรอ
ไม่รู้ไหมล่ะ
เอาละครับผม ไปกันแล้วไปกันแล้วไปกันแล้ว
เอ้าอะไรไฟไฟอะไรสว่างสว่าง
รู้ไหมเพิ่งจะมี
อะไรสว่างสว่าง
เพิ่งจะมีคนมาบอกนะว่าเกมโมเกโกะมันเป็นเกมแบบเป็นพวกแบบหื่นๆอะไรเงี้ย รับรองไอ้เบิร์ดเซอร์วิสมันต้องอยากเล่นเกม เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้เบิร์ดเพื่อนเรามันมันมันตั้งฉายาตัวเองว่าอะไรนะเบิร์ดล็อกแปดหรือว่าเบิร์ดเซอร์วิสวะโอ้โอ้ยโอ้โหโอ้ยใครโอ้ยตายเลือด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 
ว้าย หน้า โอ้โหไม่มีหน้า อืมจังหวะ
โอ้ยห้องของสเลนเดอร์แมนโมเกโกะ หรือเปล่าวะ ตัวอื่นไม่มีหน้าหมดโอ้ยตายเกลี้ยง เอาไปคนเดียวอะไร
อ้าวมึงมึงตามกูมาก็ได้นะกูอยากมีเพื่อนพอดี
ตัวเดียวพอแล้วมั้ง เราไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรอยู่แถวนี้ เฮ้ย
กินห้าคน
โอ้ my god เงี้ยว่าอะไร
ออกไปดูดิ โยรกะ
โยรากะ
ส่องไป
จะเปิดเมื่อสองประตูไปก็เหมือนเจอบางสิ่งบางอย่างอยู่
ส่องไปที่ประตู ทำไมเสียงเหมือนในแมปฟาเตอร์เลยวะ
เฮ้ย เบื่อ
มันคือมันคืออะไรมันคือ
เมื่อกี้มัน ซอมบี้โมเกโกะ
เฮ้ยมืดแล้วนี่หว่ากูอยากออกไปข้างนอกเนี่ย กี่ตีไหนแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ยทำไมมึงนอนคนเดียวไม่ไม่ไม่ คืออะไรฮะคืออะไรวะ
ไม่รู้ช่างหัวมัน
เดี๋ยวคืออะไร
อะไร
มองไม่เห็นอยู่ไหนวะ
โอ้เอาเก็บกางเกงในมาอีกโอ้ย เอาหมูแฮมมาทำไม
นี่คืออะไรสเปรย์โอ๊ยได้สเปรย์มาเอามา
เอามาทำไมอ่ะ
สเปรย์ เขาไม่มีอะไรอุ๊ย
อุ้ย ทำไมมาบ่อยเลยวะ โอ
โอ๊ยมึงเป็นโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรน่าเกลียดเลย
้
ทำไมฟองฟองฟองมัน
โอ้ สมองเอ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวที่มันร้องไห้ยังอยู่หรือเปล่า
มันมันมันตายไปแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว เอาหาย
เอา รีบค้าง ไปชั้นสี่กัน
ยัง
ชั้นสี่อย่าบอกยิ่งน่ากลัวเอา ไม่มีอะไรนี่หว่า
วัน ฟองเที่ยวช้าง
อะไรวะซอมบี้โมเกโกะแม่งแต่มันก็ไม่เห็นแม่งจะทำเหี้ยอะไรเลยนี่นอกจากโอ้ เฉยๆ
เฮ้ยหรือมันกิน
หมูแฮมอร่อยจัง เธอทำไมทำไมต้องขโมยหมูแฮมโอ้นิสัยไปแย่งขโมยขโมย
ไม่เป็นไร
หมูแฮมเด็ก
ไม่เป็นไรเลย
แล้วพอเราเข้าไปในห้องนี้เราก็เจอกับ เจออะไรบางอย่างในห้องไหม
โอ๊ยอะไร โอ้โหอาวุธครับอาวุธอาวุธ
กระดูก โอ้โห โอ้โหนี่มันอาวุธทั้งนั้นเลย
อะไรวะ
ขวานเอ๊ะอะไรอยู่ข้างในอะงะโอ้ถูกต้องนี่มันโอ้บาซูก้า
ล็อกเกอร์
rocket launcher เออโอ้ฉันจะเอาเป็นอาวุธของฉัน โอเค
ได้อะไรมาล็อกเกอร์ลันเชอร์
ดูมีดดาบขวานปืนเลเซอร์ อี สิบเอ็ด แล้วข้างในก็มี อะไรกันบาซูก้า โอเคไอ้สีเขียวมีอาวุธแล้วตอนนี้ <laughs> เฮ้ยเพลงเราจำได้ว่าเรามีมีด
เราไปใช้หนึ่งนะ
จำได้ว่าเรามีมีดอยู่ใช่ไหม
ไม่มีไม่รู้อ่ะ
มีดอะที่ใน part หนึ่งอะที่ที่ที่ไอ้นั่นอะอะไรวะคล้ายๆกับ เออไอ้มีดอะที่ที่โมกิโกะที่มันดื่มน้ำชามันให้เรามันอะถ้าคุณผู้ชมจำได้นะ
ไม่รู้ไหมล่ะไม่รู้
ออกไปจากโรงพยาบาลโมเกโกะมีเหมือนกันเว้ย ส่วนมากส่วนมากชาวโมเกโกะที่มาโรงพยาบาลมันจะติดเชื้อเอดส์กันทั้งนั้นเลยดูก็รู้
เข้ามาแล้วแล้ว
แล้วเราเปิดมาเราก็เจอกับบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่โอ้โหกูว่าแล้ว
โมเกคิโกสุดๆฮ่าฮ่าแล้วอะไรอยู่ในโกนั่นน่ะ
เศร้าอะไร อะอะไร จะได้ล้างแค้นแล้วที่พวกแกมาอาจขโมยกางเกงในของข้าไป
จะบ้าเหรอ
เออ จำได้ไหม part สามเก็บกางเกงในมันได้อะ
เออทำได้
ฮิฮิฮิ เปิดทีเด็ดไป
เดินนะคะ
เราก็เดินไปเนี่ย
เฮ้ย
<coughs> ตกลงเนี่ยไอ้รูปโมเกโกะตาเดียวนี่มันอะไรเนี่ยงงเลย
เดินไปเถอะไม่ต้องพูดเลยมากพอแล้วไม่ต้องพูด น่าเบื่อ
Yes ไอ้แท่งไอ้อะไรสักอย่าง แล้วพวกเขาก็เดินต่อไป เอาเมื่อจะย้อนอดีตทำไม ฮะ อะไรเนี่ย ย้อนอดีต
ตื้อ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 
อ๋อเล่าประวัติของอาณาจักร อันนี้
ตื้อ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 
มีผู้พิทักษ์อยู่หกคน
ไอ้ไอ้
ซึ่งหกคนที่รู้จักนั้น
ไอ้เดี๋ยวไอ้ฟูฟูนี่ใช่ไอ้ตัวขาวๆไหม
เออใช่สายพันธุ์ใหม่
ไม่เอา
ไม่รู้ ผู้กล้าคนละ
นี่ไงอะไรตรงนี้ไอ้ฮาฟู
เออ
ด้วย
ผู้พิทักษ์คนแรกก็คือ โมเกโกะทั่วไปผู้พิทักษ์คนที่สอง เทวดาหมูแฮมผู้พิทักษ์คนที่สาม
กระดาษหมูแฮม
อะไรวะซาตาน
โอ้ย
ซาตานหมูแฮมแล้วนี่ก็
ไอ้เมื่อกี้ก็หาคน
แล้วแล้วก็นาง แล้วก็โมเกโกะ
ฮันซู
ฮาซูที่ที่ตายไปแล้วไปสู่สวรรค์ เนื่องจากจะว่าไปมันก็น่าสงสารนะตัวที่โดนฆ่าเนี่ย
แล้วไอ้คนสุดท้ายมันรูปร่างเหมือนโมเกโกะคือใคร
ไม่รู้ ไม่รู้อันนี้มันนานไปอ่ะ ก็ไม่รู้ และเราก็เดินมาอยู่ณที่ไหนที่หนึ่งนะครับตอนนี้
ไม่เล่นละ
เฮ้ยห้อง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 
save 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 save
เซฟไปเลยอาจจะ อุ๊ยอาจจะอุ๊ย อะไร บุกเกอีกสักหน่อยบุกเกอีกสักหน่อย
โมกิ อย่ามานะโมกิเกะ
เอาเฮ้ย
เจอแน่
I am อะไร
I am home
เอา
แล้วเนี่ยโมเกโกะ
ฉันคือโมเคโกะที่บ้าคลั่ง หมูแฮมหมูแฮม
โอ้ยไอโยนากะนิสัยไม่ดี ไอไอดิฟเฟตโมเกโกะมันหิวก็เลยมันบอกว่ามันบอกว่าขอหมูแฮม นี่มาขอนะ
อ่ะใช่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่ว่า
เซล
เอ้ยฉันหิวนะขอหมูแฮมหน่อยฉันคงให้นายไม่ได้หรอกเออโอ้ยอะไรกันหวงอะไรเนี่ย
จะเก็บไปทำไมเออเก็บ
สงสัย
ใช้ประโยชน์
ห้องนี้มีอะไรเหรอ โอ้
เออเขาจำไป
ห้องนี้
เออไม่ใช่มีอะไรกองทัพปีศาจวิ่งมาแล้วโถ
ไม่หรอกมั้ง อุ้ย
ใครหัวเราะวะใครหัวเราะ
ไม่รู้ นั่นอีกแล้วอีกแล้วหัวเราะ คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินหรือว่าได้ยินก็ช่างหัว
แล้ว
เราไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรข้างใน แง่ เพื่อนของฉันถูกขังปล่อยพวกเขามาดิได้เราเป็นคนดีเอานิสัยไม่ดีทำไมไม่ช่วยอ่ะไม่ช่วยมันเลยอ่ะ
ไป
เอาไง
ไม่เอา
มันปล่อยแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครั้งก่อนทำลายสวิตช์ไปแล้วอ่ะ เห็นครั้งก่อนเห็นครั้งก่อนขนาดเห็นคนแบบ เล่นในแบบนี้แล้วไปลง YouTube ก็เคยดูเป็นคลิปอยู่อะดูเป็นคลิปแค่ไม่กี่ตอนแล้วก็แบบมาดูซิแบบมันเป็นยังไงแล้วแบบก็ทำเวลาทำลายมันก็ อย่าบอกว่าไม่มีหน้ากูว่าแล้ว เห็นมีคนบอกว่าถึงจะทำลายสวิตช์นั้นไปมันก็ออกมันไม่ได้ อุ้ย เสียงมันร้อง เสียงเมื่อกี้ก็ร้อง
ปล่อยลง
กำลังโดนทรมานสารพัดประโยชน์เพราะเราไม่แน่ใจว่ามันจะมี บางสิ่งบางอย่างอยู่ในนั้น
ถ่าย
จุดๆๆแล้วเราเจอบางอย่างอยู่ข้างหน้าไอ้คุณหนู อะไรข้างหน้ามัน ได้เวลากินข้าวเย็นแล้วอัด ฮัลโหล ฮะ
ใครมันฮัลโหล
ไอ้ใครมา
โอเคฮิโกะไอ้
โมเกคิดโก้เปล่า
สวัสดีจ้า
ว้า โมเกคิดโก้เอ้าเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า ก้าก้า เนี่ยคุณหนูรีบบินแล้วโมเกเกะโมเกเกะ
วิ่งสุดชีวิต เฮ้ยเดินละ
ขวาร้ายซ้ายดีหรือว่ากลาง มีเวลาไม่มากนะครับ กลางกลางกลาง กูว่าแล้ว
หัวเวอร์
เขาจะลองสุ่มมาดูนะ กลาง กลาง เอา ซะงั้น กลางซ้าย กลาง
อ่ะ
ซ้าย กลาง อ้าว
น่าจะขวา
แล้วเราขอจบ part เพียงแค่นี้อะถุยซะที่ไหนยังไม่ทันเลย อย่าอย่าเลือดมันไม่ไม่น่าไว้ใจ อย่าอย่าเลือดไม่ไว้ใจ อ่า ทางออก
เปิดเลย
แล้วเลยแล้วมันอยู่ที่ไหนแล้วอาจารย์โอ้ย
อะไรวะประตูหายไปไหนเนี่ยฮะ
ชาลี อ้อเก่งมากที่มาถึงนี่ได้ โซเฮนรี่ ทักทักสอง อ่ะไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวบอกน่าจะปล่อย Mogeko พิษออกมา
ไม่มีบ้าง
โมเกโกะ ระเบิดล้านตัว
เฮ้ยไม่นะอย่าปล่อยมาว่าอ้าทำไมนะเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ หยุด อ่าเชิญได้สนุกไปเลย ปี๊บเอากดหรือยังวะ
กดแล้วแล้วไงต่อและของถ้ามี Mogeko ล้านตัว
มันจะไม่ใช่แล้วมันน่าจะ
โอ้โหหนักกว่า Mogeko ล้านตัวอีก
monster เกโกะ อ่ะโอเคไปได้โดยสัตว์เลี้ยงของฉัน ไม่ไม่นะ ไม่ต้องห่วงฉันมีบางสิ่งบางอย่างมันก็คือ
บักก้า ล็อกแคนนอน
บาซูก้ามหาปลัย โฮโฮอ่ะเอาโกโก้ครันไปแดกไอ้พวกเวน
ฮ่าฮ่า
ตายไปเถอะอะอะไร โฮโฮเจอนี่เป็นไงระเบิดเป็นโกโก้ครันตูม
เรื่องมัน
ตายไหมครับตายไหมกลายเป็นโก กลายกลายเป็นโกโก้ครันไหม มีแอนมีมีมันมี anti barrier ครับ
เอาที่หมาย เอาล่ะเราจะ
อ่า
ขอถือตัวว่าเราจะวิ่ง monster
โอ้เหมือนจะไม่มีผลอะไรกับ monster ของฉันหรอกนะ โอ้ไม่บาซูก้าแม่งโคตรกาก อ่า งั้นเราก็ควรวิ่งขอโทษทีพอดีเหมือนจะไม่มีผล ไม่
ไอ้ภาคตาแดงโคตรน่ารัก
อย่า
สาม สองหนึ่งวิ่ง
ฮ่าจับมัน
เฮ้ย
ไม่
เลย
พอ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 เลยนะครับพอแล้วเพลงไม่ต้องพูดแล้ว วิ่งอย่างเดียวโอ้ยมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยฮุกซ้ายฮุกขวา คงไม่น่ากลัวเท่ากับ The Witch House หรอกนะ ไปแล้ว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 โอ้โหไปแล้วไปแล้วโอ้โหเราลองวิ่งกันดูเราลองวิ่งแล้วโอ้โห พ้นไหมพ้นไหม
เฮ้ยพี่แม่คนเจอทุกคน
เฮ้ย มันจะพ้นแล้วล่ะ อุ้ยมันมาแล้ว ไม่มันมาอีกแล้ว อะฮัลลี อะไร พัวบอกอะไรน้ำผึ้งอ่ะใครมาบอกฮะ เฮ้ยโอ้โหไอสายพันธุ์มีขน
ก็ต่อแก
เอ่อคงอีกนานคงคงอีกนานนะครับกว่า รู้สึกว่าแบบมันเหมือนจะเรื่องราวเรื่องราวมันมันมันจะเยอะไปหน่อยแล้วล่ะนี่มันก็ แบบมันเริ่มจะยังไงก็ไม่รู้แล้วเอา เอาเป็นว่า part สี่นี้เราจะขอเอ่อ
ก่อน
จบคลิปเพียงนะบัดนี้เลยก็แล้วกันนะครับผม
save ก่อน
เพราะแบบมันไม่ค่อยยาวนะมากโอ้ได้แค่สิบแปดนาทีถือว่ายังยังทำลายสถิติข้างนอกไม่ได้อ่ะสวัสดี